เฮ้ยพวกเรา นี่มันเรื่องใหญ่ระดับล้มกระดานประเทศชัดๆ บัตรเลือกตั้งที่เรากากันไปเนี่ย มันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้วนะพี่น้อง บาร์โค้ดสแกนปุ๊บ รู้ปั๊บว่าใครรักใคร ใครกาเบอร์ไหน กกตงานนี้ขยับตัวลำบากแน่ เพราะโดนแฉหยับว่าระบบรักษาความปลอดภัยกระจอกยิ่งกว่าแก๊งสแกมเมอร์ซะอีก ข้อมูลคนไทยทั้งประเทศหลุดไปขายในตลาดมืดราคาแค่หลักร้อยบาท มันหยามหน้ากันเกินไปไหม วันนี้เราจะมากระชากหน้ากากไอ้ระบบเฮงซวยนี่ให้เห็นกันจะๆว่าเขาวางแผนดักจับคะแนนเสียงเรายังไง และทำไมการเลือกตั้งครั้งนี้ถึงสุ่มเสี่ยงจะเป็นโมฆะด่วนครับพี่น้อง วันนี้เรามาเจาะประเด็นข่าวร้อนแรงที่สุดของนาทีนี้กัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเรา ระบบที่ควรจะโปร่งใสทำไมมันถึงเน่าเฟะขนาดนี้ ใครที่รักความเป็นธรรมห้ามพลาดเด็ดขาดครับ มันเริ่มส่อพิรุธมาตั้งแต่ก้าวแรกเลยครับพี่น้อง โดยเฉพาะที่เขตหนึ่งชลบุรี ภาพที่หลุดออกมาเนี่ยทุเรศลูกตาจริง ๆ หีบบัตรเลือกตั้งที่เป็นหัวใจประชาธิปไตย แทนที่จะรัดสายเคเบิลไทยให้แน่นหนา กลับเอาเทปสายกระจอกกระจอกมาแปะไว้โง่ๆ แถมยังมีเอกสารใบนับคะแนนถูกโยนทิ้งเกลื่อนถังขยะ พอชาวบ้านขอดูภาพวงจรปิด เจ้าหน้าที่กลับแถหน้าตายว่าถ่านหมดบ้างละ ไม่ได้ต่อเน็ตบ้างละ ฟังแล้วมันน่าตบเข่าฉาด ข้อมูลสำคัญหายไปเด้อๆแบบนี้ใครจะไปเชื่อมั่นได้ แต่นั่นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งครับ เรื่องที่แรงกว่าคือบาร์โค้ดอัปยศบนบัตรสีชมพู พี่น้องลองคิดดู บัตรบัญชีรายชื่อมันมีรหัสบาร์โค้ดอยู่ด้านล่าง พอผู้เชี่ยวชาญไอทีลองสแกนดู ความจริงก็แตกโป๊ะ เพราะมันคือรหัสแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือรหัสเฉพาะตัว ที่ระบุได้เลยว่าบัตรใบนี้คือใบไหน และมันสามารถสืบย้อนกลับไปหาต้นขั้วบัตรได้ บนต้นขั้วนั้นมีอะไรล่ะครับ ก็มีทั้งลายเซ็นเรา มีทั้งลำดับที่ในบัญชีรายชื่อของเราไงล่ะครับ นี่มันคือการทำลายหลักการการเลือกตั้งโดยลับตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบห้า แบบสิ้นซาก กฎหมายบอกว่าต้องเป็นความลับ ไม่มีใครรู้ว่าเรากาให้ใคร แต่ไอ้บาร์โค้ดตัวนี้มันกลับทำหน้าที่เป็นสายลับ คอยบอกเจ้าหน้าที่รัฐว่านายกกาให้พรรคไหน จนชาวบ้านเขาด่ากันข้ามประเทศแล้วว่า กกตไปจ้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาออกแบบระบบหรือเปล่าทำไมทำระบบให้เอื้อต่อการดักจับข้อมูลส่วนบุคคลได้แนบเนียนขนาดนี้ ความฉาวโฉ่ยังไม่จบ เมื่อผู้เชี่ยวชาญจากโดมคลาวด์ออกมาฟาดหลักฐาน ว่าข้อมูลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชุดใหม่ ถูกดูดออกไปเร่ขายในตลาดมืด ราคาแค่หลักร้อยบาทเท่านั้นเอง ข้อมูลระดับชาติของคนไทยกลายเป็นของไร้ค่าในมือมิจฉาชีพ ระบบป้องกันของรัฐหลวมจนใครจะหยิบไปก็ได้ แล้วที่สยองกว่าคือพวกทุนสีเทา มันเอาไปประกอบร่างกับฐานข้อมูลเดิม ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อ ทีนี้ล่ะครับ มันเห็นหมด บ้านอยู่ตรงไหน พ่อแม่ชื่ออะไร รู้ลึกถึงขั้นเบอร์โทร ในทางกฎหมายเนี่ยผมบอกเลยว่าอาการหนักพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา เก้าสิบหก ห้ามทำเครื่องหมายสังเกตไว้บนบัตร แต่หน่วยงานรัฐกลับเป็นคนพิมพ์รหัสตามรอยลงไปซะเอง พอโดนไล่ต้อนก็ออกมาอ้างข้างคังคูว่า เอาไว้กันปลอม โธ่ฟังไม่ขึ้นเลยสักนิด นักวิชาการเข้าสวนกลับทันควันว่า ถ้าจะกันปลอมเขามีวิธีตั้งเยอะแยะ ทั้งลายน้ำหรือหมึกพิเศษ ไม่เห็นต้องระบุรายใบแบบหนึ่งต่อหนึ่งให้เสี่ยงโดนตามรอยขนาดนี้ ตราบใดที่กุญแจไขข้อมูลยังเชื่อมโยงกันได้อยู่ ต่อให้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ดู แต่ใครจะรับประกันได้ว่าไม่มีมือมืดเจาะเข้าไปดูคะแนนเสียงเรา เพื่อเอาไปข่มขู่ ข้อมูลเจ็ดรายการที่หลุดไปน่ะมันคือลายแทงของมิจฉาชีพชัดๆ ทั้งเลขบัตร สิบสาม หลัก ชื่อจริง ลำดับบัญชี และสถานะการมีสิทธิ์ และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือทฤษฎีจิ๊กซอว์สามส่วน ที่หัวหน้าพรรคประชาชนเขาเอาออกมาแฉ ซึ่งมันคือไม้ตายที่จะมัดตัวผู้กระทำผิดให้ดิ้นไม่หลุด จิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่สำคัญที่สุดคือ ภาพถ่ายบัตรเลือกตั้งสีชมพู ในจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังนับคะแนน จิ๊กซอว์ชิ้นแรกมันชัดเจนอยู่บนหน้าจอทีวีแล้วครับพี่น้อง เพราะนักข่าวช่อง พี พี ที วี และพี่น้องประชาชนเขาถ่ายคลิปนาทีนับคะแนนไว้เพียบ ซึ่งมันเห็นบาร์โค้ดบนบัตรชัดแจ๋ว จิ๊กซอว์ชิ้นที่สองคืออะไร ก็คือข้อมูลลำดับในบัญชี และเลขบัตรประชาชนของพวกเราไงล่ะครับ ที่มันหลุดไปเร่ขายในตลาดมืดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามีของในมือสองชิ้น ขาดแค่ชิ้นที่สามชิ้นสุดท้าย นั่นคือต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง คุณเท้งกันเลยประกาศท้ากลางอากาศเลยครับว่า ถ้าใครมีภาพหรือคลิปที่ถ่ายติดต้นขั้วบัตรสีชมพูเพียงใบเดียว แล้วบาร์โค้ดบนต้นขั้วใบนั้น ดันไปตรงกับบาร์โค้ดที่กากันในหีบ จบเกมทันที เพราะเราจะรู้ทันทีว่าต้นขั้วใบนั้นเป็นของใคร ลำดับที่เท่าไหร่ และเอาไปเช็คกับข้อมูลตลาดมืดได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าใครกาล้างแค้นใคร แค่มีภาพหลุดมาเคสเดียว มันพิสูจน์ได้ทันทีว่าไอ้ที่อ้างว่าเลือกตั้งโดยตรงและลับเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องโกหกพกลม แล้วฟังตรรกะสุดบิดเบือนของหน่วยงานรัฐดู เขาบอกว่าระบบมันเชื่อมโยงกันได้จริง แต่ตอนนี้บัตรกับต้นขั้วเก็บไว้อย่างดี ความลับยังไม่แตกสู่สาธารณะ ถือว่ายังเป็นความลับอยู่ โธ่คุณวิโรจน์แกฟาดกลับกลางแสกหน้า เปรียบเทียบได้สะใจมาก เหมือนเจ้านายสั่งให้เก็บเอกสารลับสุดยอด แต่ลูกน้องดันเอาใส่ซองใสแจ๋วแล้ววางทิ้งไว้บนโต๊ะตรงทางเดินที่คนพลุกพล่าน พอเจ้านายด่า ลูกน้องดันเถียงว่า อ้าว ก็ยังไม่มีคนเปิดอ่าน มันก็ยังเป็นความลับอยู่ เถียงแบบนี้มันขึ้นไหมครับพี่น้อง ระบบความลับมันต้องถูกออกแบบมาไม่ให้ใครเห็นตั้งแต่แรก ไม่ใช่สร้างระบบซองใสแล้วมานั่งภาวนาไม่ให้คนดู นี่มันความมักง่ายระดับชาติชัดๆ ไอ้ตัวการสำคัญคือลำดับที่ในบัญชีบนต้นขั้วนี่แหละครับ ที่เป็นกุญแจไขความลับ เพราะตอนเราไปใช้สิทธิ์เจ้าหน้าที่ถามลำดับเรา พอเราบอกปุ๊บเขาจดลำดับเราลงบนต้นขั้ว แล้วไอ้ต้นขั้วนั้นดันมีบาร์โค้ดตรงเป๊ะกับบัตรที่เราถือเข้าคูหา พอทุกอย่างมันโยงกันได้ ข้อมูลเราหลุดไปถึงมิจฉาชีพ รู้ยันบ้านเลขที่ วันเดือนปีเกิด แบบนี้มันคือหายนะครับ ถ้าถามนักกฎหมายมหาผล บอกเลยว่างานนี้สุ่มเสี่ยงโมฆะสูงมาก ย้อนกลับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แค่หันคูหาออกข้างนอกให้คนเดินผ่านเห็นศาลยังสั่งล้มการเลือกตั้งมาแล้ว แต่นี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราเล่นติดบาร์โค้ดติดตามตัวแบบดิจิตอล ความร้ายแรงมันมากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า ใครที่บอกว่าแพ้แล้วผ่านนั้นเลิกใช้ตรรกะนี้ได้เลย เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องพรรคไหนชนะ แต่มันคือเรื่องของระบบที่เน่าเฟะละเมิดสิทธิทุกคน ไม่ว่าคุณจะเชียร์สีไหน ข้อมูลคุณก็โดนขายในตลาดมืดเหมือนกันหมด และไอ้ระบบไอทีภาครัฐนี่ก็น่าอนาจใจครับ ผู้เชี่ยวชาญแฉยับว่าไม่มีกำแพงป้องกันพื้นฐานเลย ปล่อยให้สคริปต์โง่ๆวิ่งเข้าไปดูดข้อมูลออกไปเป็นล้านล้านๆครั้งได้สบายๆ ไม่มีการเข้ารหัส ไม่มีการป้องกัน ประมาทจนน่ากลัว ส่วนใครที่คิดว่าบัตรสีเขียวที่ใช้ คิว อาร์ code จะรอดเสียใจด้วยครับ คิว อาร์ code มันก็แค่บาร์โค้ดเวอร์ชั่นอัปเกรด ถ้ามันถูกสร้างมาแบบหนึ่งต่อหนึ่งเฉพาะตัวเหมือนกัน มันก็คือเครื่องมือติดตามตัวดีๆ นี่เอง การบอกว่ามันล้ำสมัยกว่านะเป็นแค่ภาพลวงตาครับ แก่นแท้มันคือการทิ้งร่องรอยให้ตามสืบว่าใครโหวตใครอยู่ดี เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองครับ แต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรีและความปลอดภัยของคนไทยทั้งประเทศครับ เราจะปล่อยให้ภาษีเราเอาไปสร้างระบบที่หันกลับมาทิ่มแทงเราแบบนี้ไม่ได้ ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อ และอยากเกาะติดประเด็นร้อนที่ไม่มีใครกล้าพูดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการเจาะลึก ทุกความจริงที่เราจะเอามารายงานให้คุณฟังก่อนใคร เราต้องช่วยกันส่งเสียงให้ดังกว่าบาร์โค้ดอัปยศพวกนี้ สำหรับวันนี้เราสองคนทันโลกทันสถานการณ์ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ